หมุน หมุนด้านนี้ ถึงจะถูกต้อง ฮัลโหลสวัสดีครับ ก็วันนี้อีกเช่นเคยนะครับก็หา ขับรถหากินข้าวนะครับผม วันนี้ก็อยู่แถวๆไอ้ กระทุ่มแบนนะครับ อยู่แถวๆอะไรนะ เลียบคลอง เลียบคลองอะไรนะ เลียบคลองไม่ใช่ทวีคลองอะไรวะ เลียบคลองภาษีเจริญ นี่แหละครับ นี่มากินข้าวผัดกะเพรานะครับจานใหญ่ๆนะครับจะให้ดูนะครับ ใหญ่แค่ไหนมาดูกันนะครับ ใหญ่มากๆแล้วก็ได้เยอะด้วยนะครับ พากันมา หาดูเลาะดูที่ดูบ้านนะครับยังไม่ได้เลยยังไม่มีถูกใจเลยนะครับ ก็ แวะหากินข้าวนะครับเชิญทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะครับ อร่อยเอาอย่างนั้นเลยนะอ้ำอร่อยพอได้ใช่ไหมอร่อยไหมอร่อยอยู่นะครับ แต่ผมพาแฟนผมมาตากแดด จมูกดำหมดเลยนะครับ นี่เป็นถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือ ผมก็ไม่แน่ใจนะฝั่งเหนือหรือฝั่งใต้ไม่รู้นะครับ อยู่โซนบางบอน3ถ้าไปทางนู้นก็บางบอน3นะครับถ้ามาทางนี้ก็จะเป็น บางบอน5นะครับผม ข้างนอกมันสว่างมากๆนะมันแดดมันจ้านะครับ นี่นะครับร้านนี้ก็ รู้สึกว่า สะอาดโล่งๆเย็นดีด้วยนะครับมีแต่ป่านะครับ นะครับข้างหลังนี่ ป่านะครับเป็นป่า เลือกนั่งชอบอยู่มุมข้างในนะครับ ชอบอยู่ตรงที่มุมทึบๆไม่ชอบอยู่โล่งๆเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีเล็กๆน้อยๆแค่นี้เองครับที่ ถ่ายให้ดูนะครับ ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็หากใครอยากทำ เบรกทำเครื่องทำเกี่ยวกับรถนะครับก็ทักทายมาหาผมนะครับ เดี๋ยวจะหาเวลาทำให้นะครับช่วงนี้ก็ยังยุ่งๆอยู่นิดนึงนะครับบ๊ายบายนะครับไปแล้วนะครับ